แข่งขันระหว่างทีมชลบุรี เอฟ ซี กับศรีราชา เอฟซีครับ พานุพงษ์พลซา ผู้เล่นหมายและผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดจิราวัฒน์ชิงชัยภูมิ ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดกัปตันทีมวาทิตฉายเพชร วิสิทธิ์ชื่นวานอน หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ ทีมชลบุรี เอฟ ซี ก็นำศรีราชา เอฟ ซี อยู่หนึ่งประตูศูนย์
กล้าอย่าแล้วละกล้า เฮ้ยรับทำไมนะ ไอ้ไม่ต้องมาดูเต่าขอร้อยแล้วมึง โหดร้ายไปเปล่าจาน เมื่อกี้มันดึงไงท้องอ่ะยังไม่ให้ไปเลย โธ่ไอ้ลูกเขยกูออกซะละ เหนื่อยก็บอก กล้ายืนอยู่เฉยแหละกล้า
ทีมศรีราชา เอฟ ซี ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากการทำประตูหมายเลขเก้าอำนาจทินช่วย
เวลาสามวันเร็ว
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ทีมชลบุรี เอฟ ซี ก็ชนะทีมศรีราชา เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ชลบุรีเข้าไปเล่นในรอบรอง